สีอย่าเพิ่งขึ้นค่ะธงสีธงชาติขึ้นก่อน ต่อไปเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ท่านปลัดนะคะนายบุญส่งถึงรักษาศรีนะคะกล่าวรายงานค่ะ
เรียนท่าน นายกเทศมนตรีตำบลโคกก่งประธานในพิธีท่านสำราญผุพันธ์ กับผมสิบตำรวจเอกบุญส่งถึงรักษาศรีปลัดเทศบาลตำบลโคกก่ง ประธานคณะกรรมการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาตามโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตลอดจนนักกีฬากองเชียร์ซึ่งพร้อมกันอยู่ณที่นี้ ขอขอบคุณท่านประธาน เป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของการจัดงาน 1 เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในเขตเทศบาลตำบลโคกกง ได้รู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์โดยการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อสุขภาพ อันเป็นการเสริมสร้างและ พัฒนาสมรรถนะทางร่างกายจิตใจอารมณ์สติปัญญา เพื่อช่วยให้ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดปัญหาอาชญากรรมและ พฤติกรรมเบี่ยงเบนในทางไม่พึงประสงค์ของเด็กและเยาวชน พร้อมทั้งประชาชน เพื่อพัฒนากีฬาสู่ความเป็นเลิศและการพัฒนาเพื่อยกระดับการกีฬาของเทศบาลตำบลโคกกงให้มีมาตรฐานสามารถเข้าร่วมการแข่งขันในระดับอำเภอระดับจังหวัดต่อไป เพื่อส่งเสริมอนุรักษ์กีฬาไทยด้วย และกีฬาพื้นบ้านตลอดจนการสร้างความสมัครสมานสามัคคีของประชาชน ในเขตเทศบาลตำบลโคกกงและตำบลใกล้เคียงทุกเพศทุกวัย ครั้งนี้ได้รับการ ร่วมมือจากองค์กร และส่วนราชการในเขตพื้นที่เป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมจึงใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธาน ในฐานะ ประธานในพิธีได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงานพร้อมทั้งโบกธงประจำเทศบาลตำบลโคกกงเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดประจำปีงบประมาณ 2568 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียน รองนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลโคกกง ปลัดเทศบาลตำบลโคกกงรองปลัดข้าราชการและพนักงานเทศบาลตำบลโคกกง ผู้อำนวยการโรงเรียน และผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริม สุขภาพตำบลโคกกง ตลอดจนกำนันตำบลโคกกงและผู้ใหญ่บ้านทั้ง13หมู่บ้าน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องชาวตำบลโคกกงทุกท่าน กับผมนายสำราญผูพันธ์นายกเทศมนตรีตำบลโคกกง ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา ที่ได้ให้เกียรติ เชิญเป็นประธานเปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านปลัดเทศบาลตำบลโคกกงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อเด็ก เยาวชนและประชาชนเป็นอย่างมาก เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายส่งเสริมสุขภาพของประชาชนให้แข็งแรง เป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ความมีน้ำใจนักกีฬา และเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานราชการและประชาชน สุดท้ายนี้ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย ให้ปกป้องคุ้มครองดูแลรักษา และอำนวยพรให้แก่คณะผู้จัดงานและพี่น้องชาวตำบลโคกกง ตลอดจนผู้เข้าร่วมงานในวันนี้ ให้มีความสุขความเจริญและดำเนินโครงการสำเร็จเสร็จสิ้น เป็นไปตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิก กับผมขอเปิดโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ บัดนี้
ขอบคุณท่านประธานนะคะท่านนายก ท่านสำราญผูกพันธ์และก็แขกผู้มีเกียรติที่มาในร่วมในวันนี้นะคะแล้วก็คณะประธานคณะกรรมการจัดงานท่านหัวหน้าส่วนข้าราชการทุกท่านนะคะต่อไป
ขอเชิญนักกีฬาทั้ง3หมู่บ้าน มาร่วมกล่าวคำปฏิญาณตนครับ ตัวแทนหมู่บ้านละ1คน
เป็นครึ่งวงกลมนะคะนักกีฬากล่าวคำปฏิญาณกับนักกีฬาอาวุโสนะคะ
กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า นักกีฬาทุกคน ข้าพเจ้า ขอประกาศตนณที่นี้ว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อันแท้จริง ขอบคุณครับ
ความเคารพท่านประธานด้วยนะคะแต่ละหมู่ไม่ต้องไปติดกันนะคะ โอเค การแข่งขันในครั้งนี้นะคะโคกก่งเกมแห่งสปิริตและมิตรภาพประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน นายกเทศมนตรีตำบลโคกก่งนะคะนายสำราญสุพรรณนะคะได้มาเป็นประธานในพิธีนะคะต้องขอขอบคุณด้วยแล้วก็สิบตำรวจเอกบุญส่งถึงรักษาศรีนะคะท่านปลัดตำบลโคกก่งได้ประธานในพิธีจัดการแข่งขันนะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะท่านวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้กำกับนะคะได้ส่งตัวแทนมานะคะท่านพันตำรวจตรีสุวัฒน์เจริญเท้าสารวัตรป้องกันปราบปรามทำหน้าที่มวลชนสัมพันธ์นะคะท่านร้อยตำรวจเอกมนัสบำรุงสอนนะคะขอประทานอภัยด้วยค่ะเพราะว่าอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ รองสารวัตรป้องกันอาชญากรรมนะคะแล้วก็ถัดไปนะคะนายนพพรนามเพ็งนะคะผอ.โรงเรียนสายนาดงค่ะ แล้วก็นางจำลองชัยจันทร์นะคะผอ.บ้านหินกองนะคะ นางจริยพรสิงห์ทองนะคะผอ.โรงเรียนบ้านโคกก่งค่ะ นายณัฐพงษ์สาลิมานะคะผอ.รพ.สต.บ้านโคกก่งนะคะนางสาวพิชยากรราบสามรองผอ.โรงเรียนบ้านหินเขียวนะคะ นาย ทรงพบนะคะ งองูหายค่ะ แพงศรีนะคะผอ.รพ.สต.บ้านพุทธรักษานะคะนายอิสระหวานอ่อนนะคะผอ.รพ.สต.บ้านบุ่งเขียวนะคะนางไมตรีด้วงเงินผู้ใหญ่บ้านหมู่6นะคะนายทัศน์ส่องแก้วสทเขต1นะคะนางสุภัตตาพุทธรักษาสทเขต2นะคะนายบุญเลิศคำใต้ประธานสภานะคะว่าที่ร้อยตรีสุเมธีหานจิตนะคะวันนี้ก็ได้รับให้เกียรตินะเป็น